ไปต่อนะครับที่งานของสออบตอนะครับทางด้านสออบตอไม่ทอดทิ้งกลุ่มเปราะบางนำถุงยังชีพจากใจถึงใจช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อน11กลุ่มเป้าหมายลดช่องว่างลดความเหลื่อมล้ำสร้างการมีส่วนร่วมทางสังคม พลเรตีสมเกียรติผลประยูนเลขาธิการสออตอรพร้อมด้วยผู้ช่วยเลขาธิการสออตอลงพื้นที่วัดราชโมสรอ,อำเภอ,อรือศรจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยงานผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมอบถุงยังชีพจากใจถึงใจประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จําเป็นแก่กลุ่มเปราะบางทั้งผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการจํานวน40คนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนและเสริมสร้างโอกาสทางสังคม11เ็กลุ่มเป้าหมายเพื่อลดความเล ่ล้ําในการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการภาครัฐตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมในสังคม จากนั้นนะคะได้เยี่ยมให้กําลังใจและมอบถุงยางชีพให้แก่นายจ้วนแซ่ตั้นที่บ้านเลขที่133หมู่2ตำบลรือศออาเภอรือศอซึ่งเป็นคนป่วยและพิการขาทั้งสองข้างอาศัยอยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องดูแลลําบากในการใช้ชีวิตประจําวันมีไรายได้จากสวัสดิการเบี้ยยังชีพคนพิการ800บาทและเงินสวัสดิการผู้สูงอายุอีก800บาทนํามาเป็นค่าจ้างให้กับผู้ดูแลและเยี่ยมนายรามินมนรัต คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่165ทับหหมู่ที่10ตำบลรือศออำเภอรือศอป่วยติดเตียงหลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี2,543จนไม่สามารถประกอบอาชีพได้อาศัยอยู่กับมารดามีไรายได้จากเงินบำนาญของมารดาเดือนละ9,200บาทและเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ800บาทค่ะ